สวัสดีทุกคนก็ด้วยนะครับ และในวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม GTA V โหมดซอมบี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เปิดคลิปเลยเนี่ย ซอมบี้เดินเข้ามาเฉย ตอนแรกก็นึกว่าล็อกประตูไว้ ไม่ได้ล็อกไว้นี่หว่า มีอีกหรือเปล่าเนี่ยโหกำลังจะเปิดคลิปเลย มาครับทุกคนเดี๋ยว part นี้ผมจะพาทุกคนไปสำรวจคุกกัน อย่างที่ผมได้ว่าไว้เมื่อ part ที่แล้วนะ เดี๋ยว part นี้เราจะไปสำรวจคุกกันนะ เอาละแต่ก่อนอื่นผมต้องมาเก็บของกันก่อนเลย นี่เลยเก็บมาโต๊ะ craft เนี่ย อ้าวเดี๋ยวนะ ไม่สามารถเก็บได้เหรอ รู้สึกว่าโต๊ะ craft ของผมมันจะได้มาเพิ่มสักหนึ่งชิ้นนะ ผมว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องลองเปิดกระเป๋าดูก่อน อ่าโต๊ะ craft ของผมนั่นไงยิงด้วย มันมีเพิ่มมาหนึ่งชิ้นนะ ไม่สามารถเก็บได้แล้วก็ กล่องเก็บอาวุธก็เก็บไม่ได้นะนี่ไงเก็บไม่ได้โอเคไม่เป็นไร เก็บไม่ได้ไม่เป็นไร เก็บแค่แคมป์ไฟมาก็พอ ประตูตรงนี้จะไม่เก็บนะ ก็ปล่อยไว้ตรงนี้นี่แหละ เออผมรู้สึกเสียดายที่ผมไม่ได้เก็บ เดี๋ยวผมว่าก่อนที่ผมจะไปผมต้อง craft กระสุนก่อนนะ อ่ะ craft กระสุนมาก่อน ปืนพก craft ได้ไหมอ่ะ craft ไม่ได้นะ ผมลืมไปเมื่อ part ที่แล้วผมก็ craft ไว้แล้วนี่ก่อนที่ผมจะปิดคลิปนะ ผมนี่ลืมไปเลยว่าผมไม่มีรถนี่หว่า เมื่อ part ที่แล้วก็เอาไประเบิดทิ้งเนี่ย ไม่ได้ซ่อมจนรถมันไฟไหม้แล้วก็ระเบิดนะโหบอกเลยเกือบไม่รอดเมื่อ part ที่แล้วเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะ เมื่อ part ที่แล้ว ระหว่างทางก็ต้องขอยิงซอมบี้ก่อนนะ รู้สึกว่าจะเดินทางไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วเนี่ย ผมน่าจะนอนก่อนนะ เอ่อโอเค เวลานี้ก็ได้นะ เกือบจะหนึ่งทุ่มแล้วเนี่ย เอาละต้องขอฟาร์มของก่อนเลย ไม่พบของเลยอ่ะ ของไม่มีของไม่มี อันนี้ก็ไม่มีของเลย เอาละต้องรีบฟาร์มแล้วก็รีบไปดีกว่า ผมจะต้องไปดูอีกทีนะว่าผมจะตั้งเต็นท์ตรงไหน ตอนนี้ยังไม่รู้เลย ต้องขอไปดูก่อน ก็ตั้งเต็นท์แถวบริเวณคุกนั่นแหละ ให้มันไปง่ายหน่อยนะ ไม่ต้องแบบว่าเดินทางไกล มีซอมบี้หรือเปล่านี่ด้านหน้า โอเค มีประมาณสักสามสี่ตัว โอ้ยหลายตัวเลยนี่หว่า โอ้ยยังเยอะเลยยังเยอะเลย เดี๋ยวยิงตัวนี้ไปก่อน กระสุนมีอยู่แค่สี่สิบนัดเองเนี่ย น้อยเกิน โอเค ล่วงไปสอง ผมจะต้องฟาร์มของด้วยนะ ยิงแล้วต้องฟาร์ม เดี๋ยวมันจะเสียดายของกันเอง
You make me want a lobotomy.
อันนี้หนึ่งชิ้น โอเค พอได้ พอได้ อันนี้มีไหม โอเค ได้อยู่หนึ่งชิ้น เอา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 นี่เลย โห วิ่งมาซะเสียงดัง อยากได้รถนะทุกคน รถคันนี้ก็ได้ รถคันไหนก็ได้ตอนนี้ เดี๋ยวต้องวิ่งไปด้านหน้าก่อนนะ ตอนนี้ด้านหลังซอมบี้โหอย่างเยอะเลย ต้องขออภัยในเสียงผมด้วยนะ เสียงแหบมากเลยตอนนี้เนี่ย เพราะว่าเป็นหวัดยังไม่หาย เป็นหวัดมาตั้งเดือนหนึ่งอะนะ เดือนหนึ่งยังไม่หายเลย ตั้งแต่สามสี่ part ก่อนนะที่ผมมาอัดเนี่ย ตอนนี้ก็ยังเป็นหวัดอยู่ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่หายอะทุกคน คือบอกเลยว่าเป็นนานมาก ต่อให้กินยาก็ไม่หายนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ค่อนข้างที่จะทรมาน ตรงนี้โอเค มีรถ มีรถ เอารถคันนี้ก็ได้วะ แต่ตอนนี้ซอมบี้มันเดินมาเรื่อยๆเลยวะเดี๋ยวต้องเคลียร์ซอมบี้ก่อน
You exist.
โอ้กระสุนเลยแค่ไม่กี่นัดเองเนี่ย น้อยเกิน กระสุนเหลือน้อยมากเลยตอนนี้ โหไม่พบของซะด้วยนะ รู้สึกว่าเล่นหลังๆมานี้จะหากระสุนยากมากเลยนะ หาของคาบกระสุนยากมาก เอาเอาตัววิ่งตัววิ่ง อยู่ไหน อยู่ไหน ยังหาตัวไม่เจอ เอ้ยนี่นี่ไง นี่ไง ยิงล้มแล้วก็ซ้ำที่หัว โอเค ล่วง ขอฟาร์มของก่อน อันนี้ได้สองชิ้น ไม่รู้ว่าได้ชิ้นส่วนอะไรมาบ้างเนี่ย เอาละเดี๋ยวตอนนี้ผมว่าผมต้องซ่อมรถคันนี้แล้ว ชิ้นส่วนในการ craft ก็น่าจะมีนะ โอเค เดี๋ยวต้องลอง craft ดูก่อน ชิ้นส่วนในการ craft อ่ะ มี งั้นก็ซ่อมเลยหนึ่งชิ้น ไม่เปลืองมากนะ มีเฮ้ย เฮ้ย อ๋อ โอเค ไอตัวนี้มาเดิน ตอนแรกก็นึกว่ามันวิ่งนะ เอาละ ตอนนี้ซ่อมรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยไปกันเลย กว่าที่ผมจะมาอัดคลิปนี้ได้ผมบอกเลยว่ามีปัญหาหลายอย่างมากเลยนะ เกมที่ผมเล่นตอนนี้ก็จะเป็นตัวเกมใหม่นะ เป็นไฟล์ใหม่นั่นเอง มันอัปเดตสคริปต์หกวีแล้วผมเข้าเกมมาอีกที ผมจะเปิด mod อีก mod หนึ่งมันเปิดไม่ได้นะ ก็คือมันเปิดได้แหละแต่มันจะขึ้น error เป็นตัวภาษาอังกฤษด้านล่างนะ เป็นแถบสีแดง มันขึ้นไม่หายเนี่ย ผมก็เลยต้องลงตัวเกมใหม่นะ ผมหาวิธีแก้ก็คือแก้ไม่ได้ มันขึ้นเป็นตัวภาษาอังกฤษสีแดงด้านล่างเนี่ย แถบด้านล่างเนี่ย มันไม่ยอมหายสักทีนะ มันบังสายตาเอง ผมก็เลยต้องตัดสินใจลงตัวเกมใหม่ นี่ไงครับทุกคน ถ้าสคริปต์หกวีมันอัปเดตทีไรเกมผมจะมีปัญหาทุกทีเลย ต้องทำใจครับ คนที่เล่น mod เนี่ย ก็จะแบบนี้แหละ มีปัญหาหลายอย่างมากเลยนะ ผมจะไปตั้งแคมป์ที่ไหนดีวะเนี่ย เอ่อ ก็คงจะต้องเป็นที่แถวบริเวณนี่แหละ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอคอนรถผมมันหายไปไหนเนี่ย ไอคอนรถที่มันระเบิดตรงนี้เนี่ย ผมจำได้นะว่าผมเคยเอาระเบิดไประเบิดรถเนี่ย แต่มันก็ยังอยู่นะ อย่างเช่นผมระเบิดรถคันนี้ พอโหลดเข้าเกมมาใหม่ มันก็ยังอยู่นะ รถมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เออ ก็ยังงงอยู่ดีมันก็หายเฉยเลย หรือว่ามันเป็นการที่ผมเอาระเบิดไปติด แล้วก็ระเบิดมันก็เลยไม่หายนะ มันต้องระเบิดแบบธรรมชาติหรือเปล่า เหมือนรถมันพังอ่ะ ก็ไม่แน่ใจสิ ว่าใช่หรือเปล่า เฮ้ย นี่ผู้รอดชีวิตนี่ เดี๋ยวผมว่าผมต้องพาผู้รอดชีวิตตรงนี้ไปด้วยนะ มาครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาผู้รอดชีวิตไปด้วย ระหว่างทางที่ผมขับมาผมก็ได้เจอมอไซค์นะทุกคน ผมก็เลยเอามอไซค์เลย ไหนๆผ่านมาตรงนี้ก็มีผู้รอดชีวิตแค่คนเดียวนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ อยู่บนภูเขานี่ไงเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย โอ้ซอมบี้อย่างเยอะเลย นี่ไง โอเค มา มาตามมาตามมา ตอนนี้ก็มีพวกโจรเกิดนะทุกคน ไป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 โอ้โห อย่างเยอะเลย อย่างเยอะเลย ไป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 
You fucker!
อุ้ย พยายามจะชนนะ เดี๋ยวล่วงรถกันหมดเนี่ย บอกเลยว่าตอนนี้คือซอมบี้มันไล่ล่าแบบว่าโหดมากเลยนะ เอาละเอาละต้องหาพื้นที่ในการตั้งแคมป์ก่อน ตรงไหนก็ได้ ตรงไหนก็ได้ตอนนี้ เดี๋ยวขอ mark แผนที่แป๊บหนึ่งนะ ผมว่าจะต้องตั้งเต็นท์แถวบริเวณนี้แหละ อ่ะโอเคแถวบริเวณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวต้องลองขับไปดูว่ามันเป็นยังไงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย ต้องลองขับไปดูนะ โหบอกเลยว่า ร้องอย่างเยอะเลยอ่ะ ตัววิ่งนี่อย่างเยอะเลย ตอนนี้พวกโจรมันขับรถตามผมมานะ ไม่รู้ว่าอยู่ไกลหรือเปล่า เฮ้ยก็ไม่ไกลนี่หว่า ขับรถไล่หลังผมมาเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องไปหาพื้นที่คุ้มกันด้วย โอ้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะทุกคนที่ผมพูดไม่ชัดเนี่ย บางทีพูดไปแล้วเหมือนยังไงเสียงมันออกไม่สุดอะเพราะว่ามันเป็นหวัดนั่นแหละ ก็เลยออกไม่สุดในเสียงผม อุ้ยชนชนชน ตอนนี้ต้องขับเข้ามาทางลัดนะทางลัดหรอไม่ใช่ทางลัดนี่หว่าก็เป็นทางปกตินี่ มันต้องขับเข้ามาในนี้ถูกต้องแล้วเอาละตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยน่าอยู่หรือเปล่าเนี่ย อ๋อเดี๋ยวนะเข้าไม่ได้นี่หว่า ต้องเข้าตรงนี้ต้องเข้าตรงนี้ เดี๋ยวไว้เป็นตอนเช้าแล้วกันนะผมจะไปสำรวจคุกเนี่ยแต่ตอนนี้ต้องหาพื้นที่ในการตั้งแคมป์ก่อน โอ้ยยังไงดีวะเนี่ยตรงนี้ก็ไม่ค่อยโอเคเลยอ่ะมันไม่มีทางที่จะคุ้มกันซอมบี้ได้เลยอ่ะ พื้นที่สูงๆก็ไม่มี ยังไงดียังไงดีขอเปลี่ยนพื้นที่ดีกว่าตรงนี้ก็จะเป็นคุกเลยนะทุกคนนี่ไงคุกเลย แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการหาพื้นที่ในการตั้งเต็นท์นะ ด้านบนตรงนี้มันตั้งเต็นท์ได้หรือเปล่าเนี่ย อ่าด้านบนตรงนี้ก็น่าจะโอเคนะหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าต้องลองขับไปฝั่งนี้ละ ต้องลองไปหาพื้นที่ในการตั้งเต็นท์ด้านบนตรงนี้นะผมว่าก็น่าจะได้แหละ ต้องลองต้องลองเว้ยตรงนี้เป็นทางรถไฟนี่หว่า อ่ะขึ้นไปขึ้นไป ต้องขับขึ้นมาทางลัดนะทุกคนรถมอเตอร์ไซค์ไปได้ทุกที่ตรงนี้เป็นแคมป์นี่หว่าทุกคน แต่ไม่มีพื้นที่ในการตั้งเต็นท์เลยอ่ะเฮ้ย ตรงนี้สว่างดีตรงนี้สว่างดีเดี๋ยวเดี๋ยวผมแล้วผมจะตั้งเต็นท์ตรงไหน งั้นเอาเป็นว่าผมขอตั้งเต็นท์ตรงนี้เลยแล้วกันนะโอ้ดูเดี๋ยวทุกคนตอนนี้ซอมบี้วิ่งอย่างเยอะเลยอ่ะปืนก็ไม่มีด้วยตอนนี้มีปืนแต่กระสุนไม่มีปืนพกคงยิงไม่ทันอ่ะ เอาเดี๋ยวนะพลชีวิตของผมเอาเอาโดนโดนโดนนี่ไงนี่ไงโอเคล่วง เกือบไปแล้วพลชีวิตของผมเนี่ยเกือบโดนซอมบี้ตบโอ้ยตัวนี้ได้ห้าชิ้นเลยนี่หว่าอย่างเยอะ เดี๋ยวต้องเดินดูรอบๆก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้างแถวๆบริเวณนี้เนี่ย พลชีวิตตามมาไหมโอเคตามมาเฮ้ยจะโดนตบไหมเนี่ยนี่นี่นี่โดนตบไปทีหนึ่งเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอเคสี่ชิ้นเฮ้ยทำไมซอมบี้ที่แถวบริเวณนี้ของมันเยอะจังเลยวะเนี่ย หนึ่งชิ้น รวมๆแล้วก็ได้ห้าชิ้นนะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนี่ อืมไม่มีอะไร แล้วผมจะไปตั้งเต็นท์ที่ไหนดีวะเนี่ยเอองั้นเอาเป็นว่าผมขอตั้งเต็นท์ไอ้ตรงที่ผมพาไปดูเมื่อกี้นะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปไหน เนี่ยเนี่ยผมจะพาทุกคนไปตั้งเต็นท์ตรงนี้หรือไม่บางครั้งก็อาจจะขึ้นไปตั้งเต็นท์ด้านบนก็ได้นะนี่ไอ้ด้านบนตรงนี้เนี่ยไม่รู้ขึ้นได้หรือเปล่าต้องลองดู ขึ้นได้ไหมผมต้องวางบล็อกทรายนะทุกคนนี่ไงบล็อกทรายผมก็มีเดี๋ยวต้อง craft ก่อนอ่าบล็อกทรายบล็อกทรายโอเคนี่ไงวางเลย มีตั้งนานผมก็ไม่ใช้นะไม่ใช้มันเป็นประโยชน์เลยเนี่ย เออนี่แหละวางแบบนี้แล้วก็ขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นี่ไงนี่ไงโอเคได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็วาง barrier ด้วยนะเป็นที่คุ้มกันจากพวกโจรนั่นเอง ไม่รู้ว่ามันจะมาเร็วหรือเปล่าเนี่ย ต้องขอใช้เวลาตรงนี้สักครู่ อ่ะวางไปแบบนี้แล้วก็มุมตรงนี้ด้วย เป็นที่คุ้มกันนั่นเองต่อไปก็ตรงนี้นี่เลยวางแบบนี้ไป ตอนนี้มีกี่ชิ้นวะเนี่ยไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้เนี่ย โอเคปิดตรงนี้เหลือสี่ชิ้นโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวล่วงล่วงล่วงเอาสวยแล้วสวยแล้ว มีซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย โอเคยังดีที่ไม่มีซอมบี้เดี๋ยววาง barrier ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะโอเควางไปแล้วก็ปิดมุมตรงนี้ไว้ด้วย ต่อไปก็วางเต็นท์ครับผมเต็นท์เต็นท์เต็นท์อ่าโอเคเต็นท์มีสามวางไว้ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันแล้วก็แคมป์ไฟไว้เดี๋ยว แคมป์ไฟอยู่ไหนเนี่ยแคมป์ไฟแคมป์ไฟ แคมป์ไฟเอ่อโอเคนี่ไง แคมป์ไฟวางไว้ตรงนี้แล้วก็โต๊ะ craft ด้วย อ่ะวางกล่องเก็บอาวุธไปก่อนเลย เหมือนจะมาอยู่ที่นี่แบบถาวรแต่ไม่ใช่นะ เดี๋ยวค่อยย้ายไปเรื่อยๆอ่าโต๊ะ craft โต๊ะ craft ก็วางไว้นี่เลย โอเคประมาณนี้แหละ ที่คุ้มกันแค่นี้มันจะพอหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะโดนนะแล้วตอนนี้พวกโจรมันทำอะไรอยู่วะเอ่อตอนนี้พวกโจรมันก็อยู่แถวบริเวณตรงนี้นี่เฮ้ย มันก็ขับรถเข้ามาหาผมแล้วนี่หว่าโอเคต้องรอเลยต้องรอเลย มันทำอะไรอยู่วะเนี่ยมันไม่มาหาผมเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องลองส่องกล้องดูนะ ยังไง รถติดเหรอเอาเดี๋ยวมันขับรถวนทำไมเนี่ยตัวเดขับวนไปวนมาเฉยเลยเอาเอาเอา เอา มาแค่สองตัวเอง แล้วซอมบี้ที่แถวบริเวณนี้ว่ายังไงมีหรือเปล่าต้องดูก่อน เฮ้ยแถวบริเวณนี้ปลอดภัยโอ้ดูดิฝั่งนู้นปลอดภัยปลอดภัยเราไม่ใช่สิฝั่งนี้ปลอดภัยแต่ฝั่งนี้ไม่ปลอดภัยแหละดูดิโอ้โหยังเยอะไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัว เยอะเกินเฮ้ยเดี๋ยว มาแล้วมาแล้ว ยังไงยังไงมาไหมอ่ะไม่มา ดูดิมันขับรถวนไม่รู้ว่ามันวนอะไรนะดูดิ เดี๋ยวผมว่าต้องลงไปอุ้ย ยังไงโอเคล่วงเดี๋ยวต้องลงไปดูแล้วว่ามันทำอะไรมันไม่มาสักทีเนี่ย มันทำอะไรของมันวะ อ่ะมันลงรถเป็นที่เรียบร้อย นี่ไงนี่ไงลีลาเหรอลีลาเหรอนี่ไงโอเคเรียบร้อย อีกหนึ่งตัวเฮ้ยตัววิ่งมานี่ไงนี่ นี่ไงโอเคล่วงเฮ้ยแล้วนี่คืออะไรวะ เฮ้ยคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวพ่อต้องลองเข้าไปดูแล้วแต่ตอนนี้ต้องขอเคลียร์ซอมบี้ก่อนนี่ไงนี่อุ้ยเปลี่ยนเป็นปืนพกเลย ยังไม่ค่อยโดนเลยทุกคน นี่ไง นี่ไงโอเค ล่วง นี่นี่โอเค ยังไม่ค่อยโดนเลย เยอะนะเนี่ยเยอะนะเนี่ยต้องคุ้มกันพวกเราชีวิตด้วย นี่ช่วยพวกเราชีวิตมาให้คุ้มกันนะแต่ไม่ใช่นะผมต้องเป็นคนคุ้มกันพวกเราชีวิตเนี่ย โอเค จะฟาร์มของก็ฟาร์มไม่ได้นะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องแวะฟาร์มของสักหน่อยเอาหาย หนึ่งชิ้น แล้วด้านหน้ามันคืออะไรเนี่ยยังสงสัยเดี๋ยวต้องเข้าไปดูก่อน อ๋อเป็นไดโนเสาร์เฮ้ยไม่เคยเห็น นี่นี่นี่โอเค โอเคพอแค่นี้พอทุกคน part นี้เราจะไปสำรวจคุกไม่ใช่เหรอทำไมเรามายิงซอมบี้อะเนี่ย ไปไปเดี๋ยวผมว่าต้องไปนอนก่อนนะนอนให้มันเช้าก่อน ผมจะไปสำรวจคุกตอนเช้านะ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาตีสาม ถ้าผมไปนอนตื่นขึ้นมาก็จะเป็นเวลาเที่ยงนะ เอาเอาพลชีวิตของผมยังไงมาไหมมาไหม นี่ต้องยิงคุ้มกันด้วย นี่นี่นี่ร้องจังเลยเนี่ยร้องจังเลย เอาโอเคไป นับวันก็ยิ่งหนักนะทุกคนอาการบาดของผมเนี่ยไม่หายสักทียิ่งผ่านไปแล้วมันก็เป็นหนักกว่าเดิมแล้วเนี่ยไม่หายสักทีเลย ถ้าผมเป็นบาดก็จะแบบนี้แหละโหใช้เวลาเดือนกว่านะกว่าจะหายถ้าผมเป็นไข้ก็แค่สองสามวันนะอันนี้เป็นหวัดก็คือเป็นเดือนกว่าเลยเอาล่ะเดี๋ยวผมว่าต้องนอนก่อนเลยแล้วพวกเราชีวิตจะขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าจะขึ้นมานะ โอเคขอนอนก่อนเลยนอนได้ไหมเนี่ยนอนได้ว่ะตอนแรกก็นึกว่าจะต้องเคลียร์ซอมบี้ด้วย ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาอ้าวฝนตกซะด้วย นอนเพิ่มอีกดีหรือเปล่าเนี่ยโอเคนอนเพิ่มก็ได้นอนเพิ่มนอนเพิ่ม ตื่นมารอบนี้เป็นเวลากี่โมงเนี่ยผมนอนไปสามรอบแล้วนะเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาตีสี่เฮ้ยนอนเพิ่มเฮ้ยเดี๋ยวนะอาหาร ตอนนี้ผมหิวน้ำนี่หว่าไม่ได้หิวอาหาร เดี๋ยวขอนอนเพิ่มกัน อ่าโอเค น่าจะฝนไม่ตกนะหรือเปล่า โอเคฝนตกนี่หว่า ช่างมันละกันเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะอาหารแป๊บหนึ่ง ต้องกินอาหารก่อนกินน้ำกินอาหารก่อนแป๊บหนึ่งตอนนี้มันลดไปเยอะแล้วด้วยเอ่อกินน้ำไปตอนนี้น้ำเหลืออยู่แค่ห้าเองอ่ะกินไปให้หมดแล้วก็อาหารด้วย ไม่เต็มว่ะอาหารไม่เต็มเอาล่ะเดี๋ยวต้องคราฟกระสุนก่อนเลยเกือบลืมแล้วเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวต้องคราฟกระสุนก่อนคราฟกระสุนปืนกล Assault Rifle มีทั้งหมดเอ่อเก้าสิบนัดเองโอเคประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอนะ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาพวกเราชีวิตไปด้วยไปบู๊ด้วยกัน ไปครับไปครับพวกเราชีวิตมีแค่คนเดียวเองเดี๋ยวผมขอดูพวกเราชีวิตของผมก่อนนะว่ามีกี่คน มีตรงนี้หนึ่งสอง อันนี้กี่วะเนี่ยสามสี่ห้าหกประมาณสักหกคนนะ ประมาณนี้แหละแล้วทางเข้ามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยทางเข้าใช่ตรงนี้ไหมเฮ้ยนี่ไม่ใช่นี่หว่านี่มันจานดาวเทียม น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะอ่านั่นไงอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้าเจอทางเข้าแล้วเจอทางเข้าแล้วนี่ไงนี่ไง ทางเข้าทางนี้ใช่ไหม เออน่าใช่ทางนี้แหละอ่านี่ไงทางเข้า เปิดประตูเดี๋ยวนี้โอ้นี่ไง
You fucker!
เป็นซอมบี้กันหมดเลยนี่หว่า คนที่อยู่ในนี้เนี่ยเป็นซอมบี้กันหมดเลยเอาล่ะผมจะจอดรถไว้ตรงนี้ก่อนที่ผมจะลงจากรถผมต้อง save รถไว้ก่อนนะเพราะว่าผมจะใช้มอไซค์ด้วย save แทนไอ้รถที่มันระเบิดไปเมื่อ part ที่แล้วนะมาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสำรวจด้านในกัน ต้องขอส่องกล้องแป๊บหนึ่ง มีอะไรไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีอะไรเลยนี่หว่าอ้าวนี่ไงหนึ่งตัว โหอยู่ดีก็โผล่มาตกใจหมดเมื่อกี้ อยู่ด้านนอกกันหมดเลยอันนี้พวกเราชีวิตของผมนะ เอาล่ะเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าอย่างเยอะเลย โอเคล่วงไปหนึ่งยังไงยืนยิงฟรียิงฟรี ยิงฟรีเลยโอเค มีตัววิ่งฝั่งนู้นนะต้องลองส่องกล้องดูก่อน เอาไม่เจอตัวนี่ไงได้ยินแต่เสียงแต่ไม่เจอตัวนะ นี่แหละครับทุกคนอย่างที่ผมได้บอกไว้พยายามอย่าเชื่อกล้องให้มากนะ บางครั้งอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาก็ได้กล้องนี้เนี่ย เป็นภาพลวงตา โหไม่ไหวกับเสียงตัวเองเลยนะตอนนี้เนี่ย อุ้ยของได้เยอะนะของได้เยอะนะดูดิอย่างเยอะเลยสองชิ้นสี่ชิ้นสามชิ้นไม่พบของโห อุตส่าห์ชมไม่ได้เยอะด้านบนตรงนี้สามารถขึ้นได้เดี๋ยวค่อยขึ้นนะแต่ก่อนอื่นต้องไปฝั่งนู้นก่อนสำรวจให้ครบ มันไม่ขึ้นตรงแผนที่ด้วยไงแผนที่มันไม่มีอะไรเลยตอนนี้เนี่ยมันเป็นแบบโล่งๆเลยอ่ะ เฮ้ยต้องลองเข้าไปด้านในตรงนี้แล้วไม่รู้ว่าเข้าได้หรือเปล่าอ่าเข้าไม่ได้เสียใจด้วย แล้วตรงนี้เป็นด้านนอกใช่ไหม เอา อันนี้เข้าไม่ได้ด้วยหว่าหรือว่าต้องเอารถเข้ามา โอเคตรงนี้ยิงระเบิดได้นะ ต้องยิงให้มันระเบิดก่อน เอามันก็สิ้นสุดอยู่แค่นี้นี่หว่าทางเข้าเนี่ย หรือมันจะมีด้านข้างฝั่งนี้ด้วยเดี๋ยวต้องลองเข้าดูนะเออตรงนี้ ไม่ได้ว่ะ สงสัยต้องเอารถเข้ามาด้วยแล้วมั้งเนี่ย น่าจะใช่นะน่าจะใช่ เฮ้ยทำไมในนี้มันดูเงียบจังเลยวะเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าเข้ามามันจะคึกคักเหมือนในค่ายทหารไง ค่ายทหารคือบอกเลยว่าซอมบี้อย่างเยอะอะ เอาละเดี๋ยวไปฝั่งนี้กัน เออตรงนี้เข้าได้นี่ อันนี้มันเป็นบริเวณรอบๆนะไม่มีอะไรมาก เฮ้ย เป็นไปได้ไงครับเนี่ยเป็นไปได้ไงอ๋ออยู่ด้านนอกกันหมด เฮ้ยอยู่ด้านนอกก็มีนี่หว่าซอมบี้ที่มันใส่เสื้อนักโทษเนี่ย ด้านนอกก็มีนะแต่ด้านในตรงนี้ผมว่าผมต้องสำรวจให้ครบอ่ะ ไหนๆก็มาแล้วต้องสำรวจให้ครบนะ ตรงแทงน้ำตรงนี้สามารถขึ้นได้นะแต่ไม่ขึ้นดีกว่าจะไปขึ้นไอ้ตรงที่ผมเห็นเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าตรงนี้เข้าได้ไหม เอ่อตรงนี้เข้าไม่ได้นะ แล้วมีบันไดทางขึ้นหรือเปล่าเนี่ย บันไดทางขึ้นบันไดทางขึ้นอ๋อนี่ไงทุกคนตรงนี้ขึ้นได้ มาลงมา ต้องเปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งเลยถึงมันจะขึ้นบันไดง่ายหน่อย เอาละเอาละ มีอะไรไหมมีอะไรเฮ้ย อ๋อตกใจตกใจเสียงคนประกาศเมื่อกี้เนี่ยก็นึกว่าเสียงซอมบี้ ตรงนี้เข้าได้ไหมเฮ้ย อ๋อเป็นเสียงแจ้งเตือนเหมือนผมมาบุกรุกตรงนี้นะนี่ไงเสียงแจ้งเตือนตรงนี้เนี่ย โอ้ยทำไมมันดูหวาดเสียวจังวะ ตรงนี้เข้าได้ไหมเนี่ย เอ่อตรงนี้เข้าไม่ได้นะ เสียใจด้วยเข้าไม่ได้ เออทุกคนตอนนี้มันดูเงียบมากเลยนะซอมบี้ไม่มีสักตัวเลย เดี๋ยวต้องลองส่องกล้องดูนะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเนี่ย น่าจะมีแค่ด้านนอกอ่ะนั่นไงมีแค่ด้านนอกจริงด้วยด้านในตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะ นอกจากทางเข้าเมื่อกี้เอาละเดี๋ยวผมว่าต้องลงไปเอารถแล้วไปไปต้องลงไปเอารถ รถจอดอยู่ฝั่งนู้นตรงนี้ลงไปก็น่าจะออกไม่ได้นะ ต้องออกฝั่งนี้เนี่ย มามาตามมาตามมาตามมา ตามมาไหม โอเค ตามมาอยู่ ด้านบนตรงนี้ก็สำรวจได้นะ เดี๋ยวต่อไปก็ขึ้นมาสำรวจฝั่งนี้ ผมมี sniper หรือเปล่าเนี่ย อ่า sniper ถือมา ดีนะถือ sniper มาเนี่ย ยิงซอมบี้ในนี้ไม่ได้ก็คงต้องยิงด้านนอกอะไร มา ยิงด้านนอกก็ได้มา หนึ่งตัว นี่ไงเว้ย ไม่ได้ใส่เก็บเสียงนี่หว่า ลืมไปลืมไป เดี๋ยวนะ ต้องใส่เก็บเสียงก่อน อ่า เก็บเสียง เก็บเสียง ลืมไปเลย ลืมไปเลย โอเค ใส่ไป เอ๊ะ ผมจำได้นะว่าตอนนั้นผมใส่เก็บเสียงไปแล้วไม่ใช่เหรอ
Oh my god. Oh my god.
ล่วงซะ เฮ้ย ยิงไม่โดน นี่ โอเค นี่ด้วย เฮ้ย ยิงไม่โดน ยิงติด ยิงติด นี่คนธรรมดานี่หว่า แต่กลายเป็นซอมบี้ มีแค่นี้เหรอ สามตัว สามตัวเองเหรอ โอ้ น้อยเกิน ไปครับทุกคน เดี๋ยวลงไปชั้นล่างกันดีกว่า เดี๋ยวผมว่าไปยิงด้านนอกแล้วก็ไปฟาร์มของด้วยนะ เอ่อ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกา สี่โมงเย็นแล้วนี่หว่า ไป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  เดี๋ยวผมว่านะ กลับไปที่แคมป์ผมต้องไปทำที่อยู่ให้กับผู้รอดชีวิตของผมแล้วเนี่ย ทำให้อยู่แบบดีๆนะ ที่ผมพาไปอยู่เมื่อกี้คือบอกเลย ผู้รอดชีวิตอยู่ชั้นล่างก็คือไม่ปลอดภัยเลย โดนซอมบี้ตบได้ทุกเมื่อ เอาเอายังไง มาไหมมาไหม สงสัยผมคิดว่าจะต้องทิ้งผู้รอดชีวิตไว้ที่นี่แล้วแหละ ดูดิทุกคน มันไม่สามารถลงมาได้เลย ก็คงจะเป็นงั้นแหละ ทิ้งไว้ที่นี่เลย ไปครับไปครับ ลงมาไม่ได้ก็ทิ้งไว้นี่แหละ แล้วทางออกอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ทางออก เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางออก ตอนนี้หาทางออกไม่เจอ มีพวกโจรเกิด เอ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ ตอนแรกก็นึกว่าไอ้ตรงนี้เป็นคุกไม่ใช่นี่หว่า นี่มันเมืองนี่ เฮ้ย ตอนแรกเข้าใจผิด ตอนแรกเข้าใจผิด ตอนแรกก็นึกว่าอยู่ผิดที่ มาไหม อ่า นี่ไง เอือ เรียบร้อย อ้าว เรียบร้อยเลย เรียบร้อยจริงๆด้วยอันนี้ เก็บของมา นี่เลย ฟาร์มของมาด้วย อยู่ดีล่วงเฉย แล้วตรงนี้ออกได้ไหม เอ่อ ตรงนี้ออกไม่ได้ แล้วเมื่อกี้ผมเข้าทางไหนวะเนี่ย น่าจะเข้าทางนี้นะ ใช่ไหม โอเค ทางออกอยู่ตรงนี้ แล้วมันมีทางออกไปด้านนอกหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าน่าจะไม่มีนะ ทางออกไปด้านนอกไม่มี สงสัยต้องออกทางเดิมนั่นแหละ ทางที่ผมเข้ามาเมื่อกี้เนี่ย เข้ามาในนี้ก็นึกว่าจะได้บวกกับซอมบี้แบบเต็มๆไง ไม่มีอะไรเลย มีแค่ไม่กี่ตัว สามสี่ตัวได้ อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว ตรงนี้ออกไม่ได้ ตรงนี้ออกไม่ได้ โอเค เจอทางออกแล้ว เมื่อกี้ทางตัน นี่ไงตันตรงนี้แหละ ออกไม่ได้ เอ๊ะ ใช่ทางที่ผมเข้ามาหรือเปล่าเนี่ย เออ น่าใช่นะ พาผู้รอดชีวิตมา ไม่ได้โดนซอมบี้ตบนะ ตกจากตึกเนี่ย ร่วงเลย ตอนนี้อาหารผมมีหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้อาหารของผม โอเค มีอยู่นะ อาหารสำเร็จรูปมีอยู่แค่เก้า ผมว่าผมต้องไปฟาร์มของจากซอมบี้แล้วก็เอามา craft เป็นอาหารนะ ฟาร์มเนื้อซอมบี้มาทำเป็นอาหารเนี่ย ผมว่าก็คงต้องเป็นงานแล้วแหละ มาตรงนี้ซอมบี้เยอะมา ต้องขอลงมาฟาร์มของสักหน่อยนะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ทำไมรถมันไม่จอดที่ผมแล้วเมื่อกี้เนี่ย เอาลุกลุกลุกโอ้โห อย่างเยอะเลย อยู่ไกลแบบนี้ต้องใช้ sniper นะ สอยเลย ใช้ sniper บ้าง กระสุนนี่มีตั้งนานแล้วนะเนี่ย กระสุนแบบว่าไม่ได้ใช้เลย มีเยอะแต่ไม่ค่อยได้ใช้ นี่ไง ต้องระวังหลังด้วยนะ ยิงไม่โดนเลยอะ เป้านิ่งมันยิงง่ายนะ แต่ถ้าเป็นเป้าเคลื่อนที่แบบนี้มันยิงไม่ได้เลยอะ กระสุนมันดีเลยนะ โอเค ด้านหลังมีไหม เฮ้ยนี่ไง เกือบพลาดแล้ว เกือบพลาดแล้ว โอเค ฟาร์มของมาก่อน ไม่พบของเลย อันนี้ไม่พบของเหมือนกัน ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วด้วยนะ ไม่มีผู้รอดชีวิตอยู่ด้วยเลย ตอนแรกกะว่าจะไปทำที่ให้ผู้รอดชีวิตอยู่ดีๆนะ แต่ตอนนี้ผู้รอดชีวิตไม่ได้อยู่แล้ว ไม่เป็นไร โหลดเกมมาใหม่เดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่ค่อยพบของเลยทุกคนดูดิ ฟาร์มของก็ไม่ค่อยได้เลยตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่ได้เลยอ่ะ ดู ไม่ได้อะไรเลย ตอนนี้อาหารของผมก็หมดไปแล้วด้วยนะ แต่ฟาร์มของก็ไม่ค่อยได้เลยเนี่ยตอนนี้ ทำไมมันใจร้ายกับผมจังเลยเนี่ย ของก็ฟาร์มไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร อาหารสำเร็จรูปผมก็ยังมีเยอะอยู่นะ เดี๋ยว part หน้าผมจะกลับเข้าเมืองนะทุกคน part นี้จะเป็น part สุดท้ายที่ผมอยู่นอกเมืองเนี่ย เดี๋ยว part หน้าเข้าเมืองกัน ก็คือผมมาอยู่นอกเมืองคือนานแล้วนะ แบบนานจริงอะ ประมาณสัก เจ็ดแปด part ได้ ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะ แต่ก็นานจริงอะ ตอนแรกก็สงสัยว่ารถใครมาจอดตรงนี้ รถผมนี่หว่า อ่ะ ฟาร์มของมาสองชิ้น เดี๋ยวต้องกลับไป craft อาหารด้วยนะ ที่เต็นท์เนี่ย โอ้บรรยากาศสวยมากเลยทุกคนดูดิตอนนี้ เหมือนในการ์ตูนเลยอ่ะ แบบนี้เนี่ย สภาพอากาศคือสวยดีนะ ไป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  ยกล้อเลยยกล้อเลย ต้องไปทางลัดหน้านี้ รถวิบากไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางแบบไหนไปได้หมดครับ โอ้โห ลุยป่าลุยดงจริงๆอ่ะ รู้สึกว่าแถวๆบริเวณนี้ในการออกมาด้านนอกมันก็ลำบากเลยนะ มันต้องออกทางนู้นอ่ะ ถ้าเป็นทางนี้มันก็ยังไงออกยากนะ มันเป็นภูเขานั่นเอง ออกยากออกยาก รู้สึกว่าตรงนี้นี่แหละสว่างสุดแล้วเนี่ย มีไฟตรงนี้ เดี๋ยวต้องลองคราฟอาหารดูก่อนนะว่าสามารถคราฟได้หรือเปล่า คราฟน้ำมา เอ้ยน้ำคราฟได้เยอะเนี่ย แต่อาหารไม่น่าจะได้เยอะนะ เอาก็ได้เยอะนี่หว่า ได้สิบชิ้นเลย แต่เพราะว่าต้องกินอาหารสำเร็จรูปไปก่อนนะ ตอนนี้มีอยู่เก้า กินไปประมาณสักสี่ให้เหลือห้า โอเค ประมาณนี้แหละ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ได้เช้าเป็นที่เรียบร้อย มาดูกันว่าแถวบริเวณนี้มีซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย ถ้ามีนี่จะฟาร์มของให้หมดเลย เอา ไม่มีอะไรเลย นอกจากแคมป์ไฟ เงียบเหงาเฉยเลยแถวบริเวณนี้ เอาอยู่ดีก็เงียบเหงา ผมคิดว่ากลับมานี่เจอซอมบี้เยอะนะ แต่ไม่มีเฉยเลย โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเล่นเกม GTA V โหมดซอมบี้ใน part นี้ part นี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับ part นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม